นี่แม่นบ่คะพ่อ
แม่น
พ่อฝันว่าจั่งใดคะ
ฝันว่าคนเอาอิหยังมาให้นี่แหละงวดก่อนก็ได้
ครับ
อืม
ก็ฝันดีฝันมื้อคืนสุดท้ายก็ฝัน ว่าได้ปลากับเต่าทองน่ะ ก็เลยถือหลายเต่าทองกับปลา
เต่าทอง โอ้ฝันดีเนาะค่ะพ่อ
อืมครับ
งวดนี้ยังฝันดีกว่างวดมังหันงวดนี้
อืม
โอ้
ฝันมีคนมามักมาหยังจังซี้ ปลาเฮาก็ได้ง่ายๆปลาคอใหญ่
ครับ
มันก็บ่ดิ้นบ่ดันห้าวขึ้นมาคูลูคูลูขึ้นมาเฮี้ยงกันขึ้นมาเลยปลา
ค่ะ
จับเอาได้เบิดทั้งสองตัว
อืมพ่อจ่อยฝันดีเนาะค่ะงวดนี้
แม่นครับ มันสิเป็นบ้ามาออกตัวเก่า
<chuckles>
<laughs> ตัวใดก็พ่อตัวเก่า
ตัวเก่าก็สิออก557กับ558สิตัว
อืมครับ
57 58
83 85 835พ่อ
ต้องเอาไปนั่นดอกเอาชุ่มนี้แหละ
เด็ก35พ่อก็มีอยู่
อืม
แต่มันกลับหัวเนาะค่ะเนาะเลข8กับเลข3
แม่น
ทีนี้พระธุดงค์นี้ไม่มาหาพ่อเลยป่ะครับ
บ่เพิ่นว่ามันคันมันพลาดแล้วก็บ่ปล่อยแล้วว่าซั่นคนสิด่าสิว่าให้พ่อจ้อยว่าซั่น
ค่ะ <laughs> มีแต่ยายเนาะค่ะมา
อืม ม
แม่นี
แต่ยายมาหาอย่างเดียว
ยายก็บอกแม่นคือกันเนาะค่ะพ่อ
แม่นยายก็บอกแม่น แต่ว่ายายว่ามันบ่ยายผู้เก่ายายผู้ใหม่เฒ่าก็เก่าอีก
ยายผู้ใหม่ <laughs> เก่าก็เก่าอีก
<chuckles>
เฒ่าเขาก็เก่าอีกเฒ่าก็เก่าตัวยายน่ะเราบ่เคี่ยวหมากยายนี่เราเคี่ยวหมาก
อืมยายคนใหม่มา
แต่ส้มเดียวกันนั่นล่ะนุ่งผ้าโจงกระเบนคือกันนั่นแหละแต่ว่าเคี่ยวหมากปากแดงจึ้ง
ค่ะ พ่อว่า อืม บ่แม่นเพิ่นเป็นภูมิเจ้าที่อยู่นี่บ่คะพ่อ
จัก เราก็มาเราก็เห็นพ่อจ้อยกอดก็ยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่เราก็ได้
<laughs>
หัวขวนยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่ เราก็ได้
ครับตัวเน้น
เน้นเนาะมื้อนี้มีเลขมีที่มาด้วยนะคะ
นี่ครับมีความ
แม่นครับ
เป็นสูตรคำนวณ
ฝัน
3งวดติดแล้วแม่นบ่คะพ่อ
แม่นครับ
3งวดติดงวดนี้งวดที่4
3 งวดติด แม่นครับ
ครับเลขมีที่มานี่3งวดติดแต่ของพ่อจ่อยความฝันพ่อจ่อยนี่ก็คือว่าเข้ามา2งวดติด
แม่นครับ
นะครับ งวดก่อนนี้ได้ทั้ง
ทั้งบนทั้งล่าง
79 และ91ครับ
แม่นครับ
และงวดล่าสุด
ไม่ใช่ อันนั้นงวดก่อนๆเนาะ บ่
งวดก่อนๆแต่งวดที่ผ่านมา
3 งวด 3งวดซ้อนแล้วครับเลขพ่อจ้อย3 งวดซ้อนแล้วครับ
โอ้ 3 งวดซ้อน
3 งวดวันนี้ครับ
อ๋อ3งวดมื้อหนึ่งนี่เนาะพ่อ
อ๋อ3งวดงวด85นี่ป่ะพ่อ
แม่นครับ
อ๋อ3งวดงวด85งวดนี้เป็นงวดที่4แล้วนะพ่อ
แม่นงวดนี้งวดที่ 4นับเป๊ะๆ
นับเงินเป๊ะๆเลยเนาะค่ะพ่อ
พ่อจ้อยเดี๋ยวจังว่าพ่อจ้อยเห็นกระเจ้ามานั่นโอ้ยวันที่มุดดินแก่นใจ
<laughs>
เอาไปเอามาเลขตัวนั้นบ่ออก เอาเป็นบุญของพ่อจ้อย
อืม
เป็นบุญของพ่อจ้อยอย่างสุดๆเลย
เขาไม่รับใช่ไหมพ่อ
คือเขามาขึ้นมือเลขออกได้ไหม
ค่ะ
โอ้เขามาคืน
คือเราบ่ได้เสียเงินตืมเนาะ
งาน 30,000 เอาเงินมาขึ้น30,000เนาะ
มีแต่ได้กับได้บ่คะพ่อ
เลขสองตัวละซื้อเบิด 30,000
ปาด
แล้วก็ไปซื้อ 85 10,000
ครับ
85 บนล่างเลยบ่กลับพร้อม
ได้กำไรไหมพ่องวดที่แล้ว
ก็ได้หลายเติบ คิดเบิ่ง 10,000 ได้ครึ่งหนึ่งนั่นไป
โอ้
เพราะว่าเฮาซื้อบนล่างเด้
ค่ะ
ครับ
ก็มาหาร
ถืกจนนับหลง
นับหลง บ่เพิ่นกำไรนี่ 88 ทบ
โอ้ 88 ทบ
88 ทบกำไรได้หลายโพด
เอฟซีว่า แหห้า ปลาค่อเป็นเจ็ด 577 588 ค่ะ
ก็นั่นล่ะ อันเขาเจ้าก็ว่า เขาเจ้าก็ว่าจั่งซั้นล่ะ แต่ว่าพ่อจ้อยนี่สิตีเลขถืกหรือบ่ถืก
ค่ะ แม่น
ฟังเบิ่งดีๆ โลดครับ ตีเอา
ครับ
คันผู้ใดตีเลขเก่งก็ตีเอาครับ อย่าปากตีแล้วก็ซื้อเอาครับ
ครับ
ค่ะ
บ่ต้องไปอันนั้นกับผู้อื่น ก็คือพ่อจ้อยนี่เป็นผู้ฝัน
ครับ
ผู้ตีก็ตีไปครับ ตีน้อยๆ โตครับ อย่าไปตีหลาย
แม่นค่ะ
พ่อจ้อยนี่ย่านแต่มันออกตัวเก่าหั่นล่ะ ย่านแต่ออก 57 กับ 58 นั่นแหละนี่
เอฟซีก็คอมเมนต์มา 57 58 ก็บ่แน่คือกันเนาะค่ะพ่อ
แม่น ย่านแต่มันออกตัวเก่า คันออกตัวเก่านี่หลงทีป
<laughs>
หลงทีปเลย คันออกตัวเก่านี่หลงทีปคักๆ ก็คือพ่อจ้อยนี่ก็คือ ฝันก็ฝัน ฝันดีพร้อม ฝันหนึ่งมีคนมาหุ้มล้อมพ่อจ้อย แล้วก็เอาสิ่งเอาของมาให้จังซี้นะ
ครับ
คือมันสิถืกฮอดเลขสามตัวก็ว่าบ่ได้ เลขภายในสามตัวนี่ก็ คือพ่อจ้อยเลขในความฝันพ่อจ้อยเบิด
ครับ
คือตีอ้อมไปเบิด ปลาสองตัว พ่อจ้อยสิเว้าสู่ฟังคักๆ คนสองคนครับ ปลาสองตัว ตัวที่มันมันนี่มันมีอยู่สองตัวครับ
ครับ
ก็คือสอง ก็คือ 92 ครับ 82 ครับ
ครับ
ค่ะ
เอฟซีเพิ่นว่า อ๋อ คือถิ่มเจ็ดนี่ครับ พ่อจ้อยก็เลยเอา 72 62 ปิ้นหัวขึ้นหัวลงครับ
ครับ
แต่ว่าเลขออกอยู่ในนี้ละ
ครับ
ถืกคัก
ถืกคักๆ คันแตกสามตัวมานี่สินำหาพ่อจ้อยได้บ่คะนี่
<laughs> คือเก่าละ คืออันพ่อจ้อยนี่ คิดว่าถืกแล้วละเลข
ครับ
เลขเบิ้ล เอฟซีมักเลขเบิ้ล
ก็คือว่าตัวที่พ่อมั่นใจที่สุดก็คือ 82 92 และ 14 นะครับ
แม่นครับ ค่ะ คันสำหรับผู้บ่มีเงิน ผู้สำหรับเงินหน่อยครับ
ผู้งบน้อยเนาะพ่อ
ผู้งบหน่อย
ให้แค่สามคู่แม่นบ่ค่ะ
สามคู่เท่านั้น เอาไปแกงไปเฮ็ดเอาครับ
ตัวใดแน่ค่ะพ่อ
คือ 14 ครับ 14 92 แล้วก็ 82 ครับ
ครับ
ค่ะ
น้อยๆ เน้นๆ ครับ เน้นๆ ครับ น้อยๆ เน้น
ๆ น้อยๆ เน้น
ๆ แม่น
พ่อมีแต่สองตัวใช่ไหมครับ ไม่มีสามตัวใช่ไหมพ่อ
สามตัวนี้มีอยู่ครับ 369
สามตัวมี 369
พ่อมัก 369
369 นี่ปล่อยแต่หัวปีเลย ให้ระวัง ให้ระวัง
ครับ
อันนี้คือฝันว่ายายมากอดแม่นบ่คะแม่
แม่น พ่อ แม่นครับ
369
คือฝันว่ายายมากอด เราก็สิเหลือตนตัวเราค่อยมาหาเนาะคันเราบ่เหลือตนเราก็
อืม
มันส่งไม่ได้นะ
สิบ่มา
ถ่ายยาวขนาดนั้น
มั่นใจก็คงว่าง่ายๆบ่ซีเรียสคือวางหันโอ้ย มือเลขออกจังได๋ก็เอาเลขมาคืนกัน
<chuckles>
<laughs> ก็อยากมุดดินแก่นก็เป็นเลขออก
อืม
ก็เป็นเลขออก59กับ 549แล้วโอ้ย
ค่ะ บ่ได้จักบาท
บ่ได้จักบาท
ใครตัวเพิ่นเอาบ่ถูกมาคืน
แม่น พ่อจ้อยก็เลยขอบคุณหลายๆที่เอาเงินมาคืนพ่อจ้อยแล้วก็พ่อจ้อยก็เลยซื้อไปคืนไปอีก10,000พ่อจ้อยซื้อ85 บนล่าง
ไปนำ 85อีก
<laughs> เออ
อืมถ่ายคลิป
งวดมื้อนึงหั่น
ค่ะขอยกให้แหน่เด้อจ้ะอันนี้เป็นเลขความฝันเนาะค่ะพ่อ
ครับอันนี้เป็นความฝัน
อันนี้เป็นเลขความฝันของพ่อจ้อยที่ต้องงวดครับ
อืมครับ วงกลมนะครับผม
ไอ้ตัววงกลมเด้อที่พ่อจ้อยว่ามันมั่นใจครับ
อืม
ตัววงกลมก็คือ9282ครับ14ครับ14ลังครับ14ลังอย่างเดียวครับ
14 ล่าง
บ่ต้องไปซื้อตัวอื่น กันผู้ใดเสียพ่อจ้อยได้เฮ่แท้ปีใหม่นี่
ครับ
แล้วก็มีแห้งพร้อม
<laughs> ได้มีเงินกินเลี้ยงปีใหม่พร้อมเนาะพ่อ
<laughs> มีเงินกินเลี้ยงพร้อมกันผู้ใดบ่เสียนี่ก็โอ้ย โอ้ยล่ะครับ
คือเลข6นี่เรากลับหัวไปแล้วเนาะค่ะเนาะ
แม่นพ่อจ้อยกลับไปให้แล้วครับ 6292ครับ
ค่ะ
ตัวพ่อจ้อยมักๆเลยล่ะ
ครับ
ค่ะเป็นความฝัน
เลขย้ายเลขย้ายกับ กอดนี่ก็เพิ่นก็ว่าเป็น99เลขปลาเขาใหญ่เพิ่นก็ว่าเป็น77อยู่นี่ล่ะครับพ่อจ้อยก็เอา ถ้ามันสิเป็นไปตัว เพราะว่าพ่อจ้อยตีจังซี่ล่ะพอหนึ่งมันก็ปลาก็สองตัวคนก็สองคนคือเก่าจังซี่ล่ะ กอด กอดมันก็เป็นเก้าเนี่ย
ครับ
คนสองคนเนี่ยกันสิเอาคนสองคนไปทิ่มไปใส่บัตรกับปลาสองตัว นั่นล่ะ
อืมครับ
คือเฮามันก็ต้องมีความมั่นใจล่ะมั่นใจอีหลี
ครับ
เลขฝันนี่มั่นใจ
อันนี้เป็นเลขมีที่มานะคะ
อันนี้เลขที่
อันนี้เลขมีที่มาครับเพราะว่าหนึ่ง ไอ้เพิ่นอยากให้ปล่อยให้ครับ
อืมครับ
เพิ่นอยากให้ปล่อยให้แต่ว่าเลขเพิ่นนี่เป็น435ครับ435แล้วก็15 35แล้วก็14 84ครับ น้อยๆตัวคือกันครับ
อืมเน้นที่สุดคือ14นะพ่อเนาะ
แม่นเน้นที่สุดคือ14แต่พ่อจ้อยนี่บนนี่มันมี35กับ15ครับบนครับ
อืมครับ
35 15
ของก็ แม่นครับบน พ่อจ้อย ปล่อยก็ปล่อยบ่ ปล่อยก็เพิ่นก็ว่าเลขเพิ่นเข้าเพราะว่าพ่อจ้อยแนมเบิ่งของเพิ่นอยู่คือกัน
จักงวดแล้วค่ะพ่อ
3งวด
3 งวดติด
งวดที่4 คือกันครับ
อืมครับ
ไล่ๆกันมากครับไล่ๆกันมา